อ๋อ New Camry ครับคันนี้คือ 2.5 ตัว G พี่ 2.5 ตัว G คันสีดำคันนั้นแหละนะครับที่ผมเคยบอกว่ารถปรับสภาพเสร็จผมมารีวิวใหม่คือคันนี้เลยพี่ 2.5 ตัว G ครับพี่คันนี้นะครับรถบ้านป้ายแดงมือเดียวครับกับราคาค่าตัวเพียง 699,000 บาทรถผมบอกเลยว่าสวยกริบจริงๆคันนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับวันนี้เอารถมาอัปเดตให้1คันนะครับ คันนี้คือ Toyota Camry นะครับเป็นโฉมปี 2019 นะครับรุ่นย่อยคือ 2.5 ตัว G นะครับ ตัวรถคันนี้ได้เป็นรถบ้านนะครับป้ายแดงมือเดียวคือรถบ้านจริงๆนะครับซื้อเงินสดไม่มีแวต นะครับและราคาคันนี้เราเสนอขายนะครับเพียง 699,000 บาทเท่านั้นกับป้ายแดงนะครับ 1,500,000 กว่าบาท ป้ายแดง 1,500,000 กว่าบาทวันนี้พี่เอาสีดำคันนี้ไปใช้งานพี่ วันนี้พี่เอาสีดำคันนี้ไปใช้งานผมบอกเลยว่ารถสวยทั้งคัน หน้าเดิมข้างเดิมหลังเดิมนะรถมีเก็บงานชิ้นเดียวคือฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเนี่ยมันเป็นเม็ดหินกระเด็นขึ้นไปนะครับถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ชี้ให้ดูแล้วนะว่ามันมีรอยตรงนี้ นะครับตอนนี้รถก็กลับมาจากเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะตัวฝากระโปรงก็เนียนกริบ นะครับเราใช้ประกันติดรถอะเคมมานะครับ นะตัวนี้รถบ้านยังมีประกันอยู่นะครับแล้วของเราก็จะมีประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะครับ1ปีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก1ปีทั่วประเทศนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ตัวซีดานสปอร์ตสวยๆหรูๆคันนี้นะครับ ต้องชมคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะพี่นะแจ้งเตือนไว้กดกระดิ่งไว้ นะครับด้านหน้านะครับระบบส่องสว่างนะครับเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับมาพร้อม Daytime Running Light นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้2จุด มันจะฝังอยู่ตอนมุมกันชนนะมันจะฝังอยู่ตรงมุมกันชนแถวๆช่วงนี้มี2ฝั่ง นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับกันชนหน้าจะเป็นสีเทาตัดสีดำนะครับไฟตัดหมอกตัวนี้เป็น LED แล้วนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์อยู่นี่นะครับไฟหน้าอยู่ด้านบน ชุดกันชนแนบสนิทเลยพี่รถสีดำสวยๆล้อแม็กคันนี้ได้ขอบ18ล้อแม็กคันนี้ได้ขอบ18นะครับได้ยางโตโย นะได้ยางโตโยไปนะครับยางโตโยปี23นะครับสีด้านข้างเดิมนะครับเราไม่ได้เก็บงานสีด้านข้างแล้วเราเก็บแค่ฝากระโปรงชิ้นเดียว นะพี่ดูเส้นสันขอบประตูนะครับเหลี่ยมสันคมสันชัดเจนกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็คิ้วขอบกระจกเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับแล้วมีระบบ blind spot มาให้นะแจ้งเตือนการชนด้านข้างนะครับ หรือว่าแจ้งเตือนมุมอับสายตานั่นเอง คันนี้มันน่าสนใจตรงไหนรู้ไหมครับรถน่ะรถได้ปี19นะ แล้วก็ได้สีดำนะครับแล้วก็ได้รถบ้าน นะเลขไมล์ 160,000เนี่ยผมไม่เกี่ยงเลยพี่ถ้าราคานี้นะถ้าแบบใครที่มีความจำเป็นแบบต้องการจะเปลี่ยนรถจริงๆนะคันนี้ผมก็มองว่าเหมาะสม คันนี้ผมก็มองว่าเหมาะสม นะเพราะราคา699นะฮะ ซื้อเงินสดไม่มีแวตด้วยคันนี้ผมขายถูกที่สุดแล้วพี่ลองไป search ดูก็ได้ทุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok อะไรต่างๆผมว่าคันนี้ผมขายถูกสุดแล้ว699แล้วพี่ดูลงรอยอะไรต่างๆไม่มีเลยกระจกเดิมทุกบาน นะครับ ประตูเนี่ยไล่ให้ดูตั้งแต่ประตูเลยสวยมาก นะเม็ดอาร์คซีลประตูทุกอย่างนะครับเดิมครบหมด เดิมครบหมด นะครับแผงประตูก็เป็นหนังสีดำนะตัดกับพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะครับกระจกเนี่ยเป็นอัตโนมัติทั้ง4บาน นะครับภายในได้เป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับ multifunction นะครับ มี cruise control ล็อกความเร็วให้นะครับปุ่ม push start หน้าจอ navigator นะครับ traction control เปิดฝาท้ายเปิดฝาถัง ไฟหน้าออโต้มีล็อกความเร็ว แล้วงานพวงมาลัยนะครับไม่มีขาดเลยพี่เนี่ยพวงมาลัยเดิมรถป้ายแดงมือเดียวรถบ้านนะพวงมาลัยสวยนะ พวงมาลัยสวยรถมือสองมันจะมีเสน่ห์เนาะมีล็อกความเร็วให้นะครับแล้วก็ตัว นะเรือนไมล์ก็อยู่ตรงนี้ 168 368 168 368ครับพี่เลขไมล์ครับ นะคันนี้ได้ 2.5 ตัว G นะครับเป็นตัวท็อปเบนซินนะครับตัวคอนโซลตรงนู้นนะจะมีไฟ ambient light นะครับแล้วก็หน้าจอตัวนี้เป็น Navigator นะครับ touch screen นะ แอร์เป็นอัตโนมัตินะครับแยกอิสระซ้ายขวานะครับแล้วก็ wireless charge มีให้ เกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับมีเกียร์สปอร์ตปรับเป็นบวกลบได้นะครับหากต้องการเร่งรอบ ให้สูงๆนะครับ เวลาเราไปแบบขึ้นเขาหรือว่าต้องการอัตราเร่งแบบต่อเนื่องนะครับเราก็สามารถปรับมาเป็นเกียร์ S แล้วเราก็ดึงเป็นเกียร์ลบ นะครับมันก็จะทดเกียร์จาก7เหลือ6จาก6เหลือ5อย่างนี้ แล้วก็มาพร้อมโหมดการขับขี่นะครับให้3โหมด Eco Normal Sport รวมถึงเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold นะครับเป็นลายไม้นะคอนโซลตรงกลาง เบาะเนี่ยได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า นะครับ 699,000 บาทครับพี่ 699,000 บาทดูซอก A ซอก B สวยกริป ซอก A ซอก B สวยกริป นะคันนี้คือ All New Camry ครับพี่ 2.5 ตัว G รถบ้านสวยๆอีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำเพราะว่าซื้อเงินสดไม่มีแวต ซื้อเงินสดไม่มีแวตมีแอร์หลังมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับตัวพรมอันนี้หน้าตาอาจจะไม่ค่อยดีนะแต่พรมคันนี้ใช้ดีมากเพราะว่ามันจะกรองฝุ่นได้ดีนะครับฝุ่นมันจะไม่ได้ไหลไปไหนมันจะไม่ได้ฟุ้งในรถมันจะไปอยู่ในจุดขยุกขยุยแบบนี้แหละ นะครับหน้าตาเหมือนฝอยขัดหม้อนะครับแต่ใช้งานได้ดีมาก นะครับมันกันฝุ่นได้ดีสุดๆตัวเบาะนะครับไม่มีฉีกขาดมีม่านข้างนะครับกรองแสงนิรภัยให้2ฝั่ง นะครับแล้วก็รวมถึงมีม่านหลังไฟฟ้านะครับอยู่ตรงนู้น นะอยู่ตรงนู้นนะมีม่านหลังไฟฟ้าให้เรียบร้อยพี่คันนี้สวยๆกริบๆเลย นะครับโครงสร้างเดิมหมด โครงสร้างนี่เดิมหมด เห็นไหมแถบสีเขียวไหม ใครที่สนใจคันนี้นะครับรีบโทรเข้ามาได้เลยครับที่ 096 535 5153 096 นะครับ535 5153 นะครับซีลประตูหลังก็เดิม เดิมจริงๆคันนี้นะครับรถสวยมากนะรถปี 2019 แท้ๆนะครับหลังคาซันรูฟที่เดิมๆหลังคาซันรูฟที่เดิมๆนะรถเราขัดสีฉวีวรรณมาให้อย่างดีพี่ ขัดสีฉวีวรรณมาให้อย่างดีเซ็นเซอร์ด้านท้าย4จุด เซ็นเซอร์ด้านท้าย4จุด นะครับคาดหลังแคมรี่นะครับปลายท่อคู่ นะครับเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะเปิดปิดได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ นะหากใครรำคาญตัว parking sensor ก็สามารถปิดได้ นะครับ นะย้ำเบอร์โทรนะพี่นะ 0965355153 5153 096 นะครับ 535 5153 รถสวยจริง ไม่ติงนังด้วยนะ 699 พี่ดูสีดูสันประตูทุกอย่าง นะครับ รถผมบอกแล้วว่าเก็บงานชิ้นเดียวคือฝากระโปรงเป็นเม็ดหิน ถ้าใครอยากดูรูป before after ก็ได้เลยนะ ผมมีให้ นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมรีวิวเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้อีกรอบหนึ่งสำหรับคันนี้ นะครับ ห้องเก็บสัมภาระก็กว้างๆตามสไตล์ Camry นะครับ แล้วก็มีหูล็อกให้ เขาจะเขียนเป็นตัวฮุก นะครับ ตัวฮุกคือตัวเกี่ยว นะครับ นะล้อด้านล่างนะจะเป็นล้ออะไหล่นะครับ จะมีตัว ที่เป็นล้อแม็ก นะครับสำหรับ Camry โฉมนี้นะครับ ล้อทั้ง 5 ล้อนะ5ล้อเลยนะ มันจะมีตัววัดลมยางอัจฉริยะอยู่ในล้อนะครับ เราไม่ต้องกังวลว่าเวลาเรารถยางอ่อนเราไม่รู้ตัวนะครับ ตัวนี้นะรุ่นนี้มันจะแจ้งเตือน ที่หน้าจอเลย ทุกอย่าง นะครับ แจ้งเตือนทุกอย่างที่หน้าจอหมดเลย นะครับ ไม่ต้องกังวลนะท่านผู้หญิงสุภาพสตรีหรือว่าผู้ชายที่ใช้รถแล้วแบบไม่ค่อยมีเวลาเติมลมไม่ค่อยได้มีเวลาดูรถคันนี้ เขามีระบบอำนวยความสะดวกให้ นะครับ นะแจ้งเตือนลมยางนะครับ แรงดันลมยางเขาจะแจ้งเป็นค่า PSI นะครับเม็ดอาร์คเดิม นะครับ เดิมๆสวยๆเลยแล้วก็ นี่ น็อตเดิม นะซีลเซิร์นทุกอย่างเดิมหมดเลย โลโก้ตัวไฟเนี่ยเป็นไฟเดิมโรงงาน นะครับเขาเรียกไฟมันเป็นตัวทางเขาเรียกว่าเป็นซัพพลายเออร์ของเขาไม่ใช่ซับวูเฟอร์ <laughs> จะพูดเป็นซับวูเฟอร์เฉยเลย มันเป็นซัพพลายเออร์ของโตโยต้านะมันมีหลายยี่ห้อนะครับที่ใช้ ซับยี่ห้อนี้นะโกอิโตะนะทำระบบไฟนะถ้าเห็นน่าจะมีโตโยต้าแล้วก็อีซูซุหรือยังไงนั่นแหละ นะครับเท่าที่รีวิวมาแล้วก็เห็นผ่านตา นะภาษีคันนี้ก็68หมดกรกฎาคม68ใช้ยาวๆพี่นะแล้วคันนี้ยังมีประกันติดรถอยู่นะ มีประกันติดรถอยู่ นะครับห้องเครื่องยนต์ 2005 เป็นหน้าตาแบบนี้ครับเครื่องจะไม่เหมือน 2.0G นะครับแล้วก็ไม่เหมือน 2.5 ไฮบริดด้วยนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์คนละตัวกัน นะตัวระบบหัวฉีดมันไม่เหมือนกัน แผ่นกันความร้อนเดิม นะครับแถบสติกเกอร์แถบสีเขียวทุกอย่างอยู่ครบหมด นะครับเนี่ยดูตรงนี้เนี่ย อันนี้คือรถถ้าออกห้างมาใช่ไหมมันจะมีแถบตรงนี้อยู่ ถ้ารถใช้ไปนานๆอาจจะถลอกอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเป็นสีเดียวกับฝากระโปรงเนี่ยแสดงว่ารถทำสีนะจริงๆมันต้องส่องดูด้านใน แต่คันนี้ดูด้วยตาเปล่าได้เพราะว่าอะไรสังเกตเป็นอาร์คแล้วก็ดูรอยสติกเกอร์พวกนี้แล้วแถบสีเขียวตัวนี้นะหนึ่งที่ เสร็จปุ๊บนะก็ดูตามสติกเกอร์พวกนี้ นะครับมันจะมี2จุดใช่ไหม นะแล้วก็ซีลเนี่ยซีลเดิม มันจะกดเข้าไปแล้วมันก็จะคืนตัว นะครับแล้วก็หัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับ หัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับนะครับตัวบนนะครับอันนี้คือตัวบนนะ อันนี้คือตัวล่างนะมันจะมีตัวนั้นอีกตัวหนึ่งแล้วก็ด้านล่างอีกตัวหนึ่ง นะครับ เบ้าหัวโช้คเนี่ยก็ดูได้เลยนะเห็นหัวน็อตไหมว่ามันไม่มีรอยขันแต่อย่างใดเลย นะครับ นะสวยเดิมบางพี่ 0965355153 พี่โทรตามเบอร์ติดต่อได้เลยนะครับคันนี้นะครับป้ายแดง 1,500,000 กว่าบาทนะครับวันนี้พอเป็นมือ 2 ราคาเหลือ 699,000 บาท ราคาหายไปเกินครึ่งนะครับเกิน 60% เลยตัวรถเรารับประกันโครงสร้าง ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำตีลังกากลับสีตัดแต่งตัวถังนะครับยินดีคืนเงินให้คันนี้คือ All New Camry 2.5 ตัว G รถบ้านป้ายแดงมือเดียวซื้อเงินสดไม่มีแวตพี่จบไป 699 ได้เลยผมฟรีค่าโอนให้นะฟรีค่าโอนให้แล้วก็ประกันเครื่องเกียร์ฟรีให้ 1 ปีนะครับ 10,000 โลบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศอีก 1 ปีครับ